เคยสงสัยไหมครับว่า คดีลักเล็กขโมยน้อยตามต่างจังหวัด กับคดีทุจริตระดับชาติที่สั่นสะเทือนไปทั้งประเทศเนี่ยมันมีอะไรที่เหมือนกันคำตอบอาจจะน่าประหลาดใจนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าจุดเริ่มต้นของคดีทั้งหมดเนี่ยมันมาจากเอกสารเล่มเดียวกัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกพิมพ์เขียวสู่ความยุติธรรมฉบับนั้นกันครับ นั่นก็คือ คู่มือการปฏิบัติงานสอบสวน ทีนี้คำถามก็คือทำไมต้องมีคู่มือที่มันละเอียดขนาดนี้ด้วย เพื่อจะตอบคำถามนี้นะครับ เราต้องย้อนกลับไปดูโลกยุคปัจจุบันกันก่อน ที่ซึ่งอาชญากรรมเนี่ยมันไม่ได้มีหน้าตาเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว นี่คือข้อความที่ยกมาจากคำนำของคู่มือเลยนะครับ ซึ่งสะท้อนภาพความจริงได้ชัดเจนมากๆ ลองนึกภาพตามง่ายๆก็ได้ครับ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ไง สมัยก่อนเนี่ยโจรอาจจะต้องปีนเข้าบ้านใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวนี้โจรอาจจะอยู่ห่างออกไปเป็นพันๆกิโลเมตร ใช้แค่โทรศัพท์เครื่องเดียวก็สร้างความเสียหายมหาศาลได้แล้ว นี่แหละครับคือความซับซ้อนที่คู่มือเล่มนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรับมือโดยเฉพาะ และเมื่อต้องเจอกับความท้าทายที่มันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ทางออกที่ดีที่สุดก็คือการสร้างมาตรฐานที่ชัดเจนครับ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถเดินไปในทิศทางเดียวกันได้ คู่มือเล่มนี้เลยไม่ใช่แค่ตำราเรียนนะครับ แต่มันคือสิ่งที่เรียกว่า Standard Operation Procedures หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า เอส โอ พี นั่นเอง ถ้าจะให้พูดง่ายๆ ก็เหมือนเป็นสูตรอาหารสำหรับเชฟเลยครับ เอส โอ พี ก็คือคู่มือการทำงานแบบทีละขั้นตอนสำหรับพนักงานสอบสวน เพื่อให้มั่นใจได้ว่าทุกคดีไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่จะถูกจัดการอย่างถูกต้อง และเป็นระบบเดียวกันทั้งหมด โอ้โห การเปรียบเทียบว่าเป็นแผนที่นี่คือเห็นภาพชัดมากๆเลยนะครับ และแผนที่ดีเนี่ยมันไม่ใช่แค่บอกเส้นทางไปสู่จุดหมายอย่างเดียวนะครับ แต่มันต้องเตือนถึงอันตราย หรือว่าทางตันข้างหน้าด้วย คู่มือเล่มนี้ก็เหมือนกันเลยครับ คือไม่ได้แค่บอกว่าต้องทำอะไรบ้าง แต่ยังชี้ให้เห็นถึงกับดักทางกฎหมาย หรือข้อผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆที่อาจจะทำให้คดีทั้งคดีเนี่ยต้องพังลงได้เลย และนี่ไม่ใช่แค่แผนที่แผ่นเดียวนะครับ แต่มันคือแผนที่โลกหรือแอตลาสฉบับสมบูรณ์เลยก็ว่าได้ ที่แบ่งออกเป็น ห้า เล่มด้วยกัน ซึ่งแต่ละเล่มก็จะเจาะลึกไปในดินแดนของโลกอาชญากรรมที่แตกต่างกันออกไปครับ ตั้งแต่คดีอาญาทั่วๆไป ไปจนถึงคดีที่ซับซ้อนมากๆ อย่างอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ ยาเสพติด หรือแม้กระทั่งคดีที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมครับ เอาละครับ เพื่อที่จะเข้าใจแผนที่เล่มนี้ได้ดีขึ้นเนี่ย เราต้องมาทำความรู้จักกับคำที่เป็นหัวใจสำคัญที่สุดของกระบวนการทั้งหมดนี้กันก่อน นั่นก็คือคำว่า การสอบสวนครับ ตามนิยามทางกฎหมายเนี่ยนะครับ มันบอกเราเป็นนัยๆว่าพนักงานสอบสวนต้องสวมหมวกสองใบในเวลาเดียวกันเลย ใบแรกคือหมวกของนักสืบครับ ที่ต้องรวบรวมหลักฐาน แล้วก็ปะติดปะต่อเรื่องราวว่า ความจริงมันคืออะไรกันแน่ ส่วนหมวกอีกใบคือหมวกของนักกฎหมายครับ ที่ต้องนำหลักฐานเหล่านั้นมาเรียบเรียงเป็นสำนวนคดีที่มันหนักแน่นพอที่จะเอาผิดผู้กระทำผิดในชั้นศาลได้ ดังนั้นการสอบสวนจึงไม่ใช่แค่การหาว่าใครทำอะไรที่ไหน เมื่อไหร่ แต่มันคือการสร้างเรื่องราวที่มีตรรกะทางกฎหมายมารองรับครับ ซึ่งตรรกะที่ว่าเนี่ยมันก็มีโครงสร้างที่ชัดเจนมากๆเลย และนี่คือ สาม ด่านหรือ สาม เสาหลักที่พนักงานสอบสวนต้องพิจารณาอยู่เสมอเลยครับ ลองนึกภาพตามกันนะครับ สมมติมีคนหยิบจักรยานของคนอื่นไป ด่านแรกเลยคือการกระทำครับ การเอาของคนอื่นไปโดยไม่มีสิทธิ์เนี่ย ถือว่าครบองค์ประกอบความผิดฐานลักทรัพย์แล้ว แต่ถ้าไปดูที่ด่านที่ สอง เหตุยกเว้นความผิด แล้วพบว่า อ๋อ เขาเอาจักรยานไปเพื่อรีบพาน้องที่บาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาล กรณีแบบนี้อาจจะเข้าข่ายกระทำโดยจำเป็น ซึ่งทำให้การกระทำนั้นไม่เป็นความผิดไปเลย หรือถ้าไปที่ด่านที่ สาม เหตุยกเว้นโทษ แล้วพบว่าคนที่เอาไปเป็นเด็กอายุ ห้า ขวบ ที่ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย กรณีนี้กฎหมายก็จะยกเว้นโทษให้ นี่แหละครับ คือกระบวนการคิดที่เป็นระบบ โอเคครับ พอเราเข้าใจแล้วว่าการสอบสวนคืออะไร คำถามต่อมาก็คือ แล้วใครกันล่ะที่มีอำนาจตามกฎหมายในการทำหน้าที่นี้ จุดนี้สำคัญมากเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าตำรวจทุกนายจะทำคดีได้ การที่กฎหมายกำหนดชั้นยศขั้นต่ำเอาไว้ที่ร้อยตำรวจตรี ก็เพื่อเป็นหลักประกันว่า ผู้ที่ทำหน้าที่นี้มีความรู้ความเข้าใจในข้อกฎหมายที่ซับซ้อน มีประสบการณ์ แล้วก็ผ่านการฝึกอบรมมาดีพอ ที่จะจัดการกับคดีได้อย่างถูกต้องนั่นเองครับ และทีนี้พอเกิดคดีขึ้นมาสถานีตำรวจไหนล่ะ ที่จะเป็นผู้รับผิดชอบ กฎหมายก็ให้หลักการง่ายๆไว้ สาม ข้อครับ ให้ดูว่า หนึ่ง. ความผิดเกิดในท้องที่ไหน สอง. ผู้ต้องหาอาศัยอยู่ที่ไหน หรือว่า สาม. ผู้ต้องหาถูกจับที่ไหน ถ้าเข้าเงื่อนไขข้อใดข้อหนึ่งในพื้นที่ของสถานีตำรวจไหน สถานีนั้นก็มีอำนาจในการสอบสวนคดีนั้นไปครับ แต่เพื่อให้มันเป็นระบบและง่ายที่สุดนะครับ โดยทั่วไปแล้วสถานีตำรวจในท้องที่ที่เหตุเกิด ก็จะเป็นผู้รับผิดชอบหลักไปครับ เพราะว่าตรงจุดนั้นแหละที่มักจะพบพยานหลักฐานได้มากที่สุด เราได้เห็นกันไปแล้วนะครับว่าการสอบสวนคืออะไร ใครเป็นคนทำแล้วก็ทำที่ไหน ตอนนี้เรามาถึงส่วนที่อาจจะเรียกได้ว่าสำคัญที่สุดแล้วครับ นั่นคือการตอบคำถามที่ว่าทำไมก้าวแรกนี้ถึงเป็นก้าวที่สำคัญที่สุดในกระบวนการยุติธรรมทั้งหมด เป็นคำเปรียบเทียบที่ทรงพลังมากๆเลยนะครับ ถ้าต้นธารหรือว่าต้นน้ำมันสกปรกไปแล้วเนี่ย เราก็คงหวังให้ปลายน้ำมันใสสะอาดไม่ได้ใช่ไหมครับ การสอบสวนก็เป็นแบบนั้นกับกระบวนการยุติธรรมเหมือนกัน ถ้าจุดเริ่มต้นมันมีตำหนิ ความยุติธรรมที่ปลายทางก็ย่อมสั่นคลอนไปด้วย และนี่คือกฎเหล็กที่ไม่มีข้อยกเว้นเลยครับ การสอบสวนไม่ใช่แค่ขั้นตอนหนึ่ง แต่มันเปรียบเสมือนกุญแจที่จะใช้เปิดประตูห้องพิจารณาคดีในศาล ถ้าไม่มีกุญแจดอกนี้ที่เรียกว่าการสอบสวนที่ชอบด้วยกฎหมายแล้วแล้วก็ประตูสู่กระบวนการยุติธรรมในชั้นศาลก็จะไม่มีวันเปิดออกได้เลย คำถามสุดท้ายนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของตำรวจหรือผู้ต้องหาต่อไป แต่เป็นเรื่องของเราทุกคนครับ เพราะถ้าหากว่าก้าวแรกนี้มันเกิดผิดพลาดขึ้นมา สิ่งที่ตกอยู่ในความเสี่ยงไม่ใช่แค่คดีใดคดีหนึ่งนะครับ แต่คือความเชื่อมั่นของสังคมทั้งหมดที่มีต่อคำว่าความยุติธรรม และนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมการสอบสวนที่มีคุณภาพ ถึงเป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดของหลักนิติรัฐครับ